สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับเจลีกอีกเช่นเคย ซึ่งก็มีอัปเดตทุกวันนะครับเกี่ยวกับเจลีกและวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับมีหลายๆเรื่องที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันในคลิปนี้นะครับทั้งเรื่องของชนาธิปสงกระสินทั้งเรื่องของโจนาธานเข็มดีปราการหลังตัวเก่งของทีมชาติไทย และก็เรื่องของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่จะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ทางเจลีกเองก็ต้องเลื่อนในเกมที่จะพบกับซากานโทสุในวันพรุ่งนี้สำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ มาเรื่องมาที่เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของชนาธิปสงกระสินที่สื่อญี่ปุ่นได้ออกมาวิเคราะห์ฟอร์มของเจ้าตัวในเกมที่แพ้กับเซเรโซโอซาก้า 2-1 และก็มองฟอร์มโดยรวมของเจ้าตัวตั้งแต่ย้ายมาคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งก็ถือว่าวิเคราะห์ได้ดีเลยครับโดยสื่อญี่ปุ่นก็ได้วิเคราะห์ว่าบทบาทที่ได้รับมอบหมายให้กับชนาธิปการแข่งขันนัดนี้แตกต่างจากที่คาดไว้คือการวางตำแหน่งของชนาธิปและโทโนะเมื่อดูจากเกมแรกจนถึงตอนนี้ชนาธิปเองรับหน้าที่ตัวรุกฝั่งซ้ายส่วนทางด้านโทโนะรับหน้าที่เล่นกลางทางซ้ายแต่ในเกมนี้พวกเขาได้รับมอบหมายให้มีตำแหน่งการเล่นที่ตรงข้ามกันซึ่งกุญแจสำคัญในช่วงต้นเกมคือการให้ชนาธิปเล่นในตำแหน่งกลางทางซ้ายแต่เมื่อเทียบกับโทโนะแล้วชนาธิปเองมีบทบาทที่ลงตัวมากกว่าและไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตำแหน่งกองกลางจะลงมาช่วยเกมรับตำแหน่งของชนาอาจต้องลงมาเล่นเกมรับแต่เขาก็จำเป็นต้องสร้างสรรค์เกมอย่างไรก็ตามชนาธิปในวันนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งในเกมรับ และก็ยังวิเคราะห์ต่อด้วยครับว่าโดยบอกว่าแม้ว่าการเคลื่อนไหวในช่วงแรกจะมากขึ้นแต่เขาเองก็มักถูกมองว่าเป็นปีศาจแต่การเคลื่อนไหวของชนาธิปนั้นทำได้ดีมากในนัดนี้แต่โดนตามประกบจากผู้เล่นของเซเรโซทำให้การจ่ายบอลไปยังโคบายาชิยากขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นเขาเองก็สร้างสรรค์โอกาสได้เสมอและอีกบทบาทหนึ่งของชนาคือเกมรุกซึ่งเป็นบทบาทที่ทำให้โอชิมะเล่นได้อย่างอิสระจึงสามารถกล่าวได้ว่าการเคลื่อนที่ของชนาธิปนั้นมีประสิทธิภาพในการดึงผู้เล่นเซเรโซมาที่ตัวเขาเอง นี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของสื่อญี่ปุ่นนะครับที่ได้พูดถึงชนาธิปสงกระสินในนัดที่แพ้กับเซเรโซโอซาก้า2-1นัดนี้แฟนบอลหลายคนก็โยนความผิดมาให้กับชนาธิปครับซึ่งบางก็ว่าค่าตัวขนาดนี้ยกระดับทีมไม่ได้ไม่รู้จะซื้อมาทำไม แต่สำหรับแอดแล้วแอดคิดว่าไม่เกี่ยวกับค่าตัวนะครับเกี่ยวกันที่ระบบการเล่นของฟอนตาเล่มากกว่าอยู่ที่การเปลี่ยนตัวอยู่ที่รูปแบบการเล่นในเกมนั้นมากกว่านะครับซึ่งไม่ใช่ความผิดของชนาธิปเลยเขาเองก็ทำงานส่วนตัวถือว่าค่อนข้างดีและสื่อญี่ปุ่นเองก็ออกมาวิเคราะห์แบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับชนาธิปสงกระสิน ถ้าจะให้เข้าใจง่ายจริงๆสื่อญี่ปุ่นก็น่าจะพูดว่าการเล่นในตำแหน่งนี้ของชนาธิปทำได้ดีเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเขานะครับ แอดเองก็เชื่ออย่างนั้นนะครับเล่นกลางดีกว่าเล่นปีกแน่นอนสำหรับชนาธิปสงกระสินแต่ถึงยังไงก็ต้องอยู่กันที่โค้ชแหละครับว่าเขาจะวางแท็กติกแบบไหนในเกมนั้นน่าจะวางกันเกมต่อเกมเลย มาที่การอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของเจลีกที่คาวาซากิฟอนตาเล่จะพบกับซากันโทสุซึ่งมีกำหนดจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 6 กรกฎาคมต้องถูกเลื่อนการแข่งขันแบบฟ้าแลบแป๊บๆครับแบบจี๊ดจ๊าดเลยเมื่อทางเจลีกญี่ปุ่นได้ประกาศเลื่อนเกม1คู่ในคู่ระหว่างฟอนตาเล่พบกับซากันโดสุโดยเหตุผลที่เลื่อนเกมนี้ครับก็เพราะว่าทีมของซากันโดสุทั้งผู้เล่นและก็ทีมงานหลายคนได้รับการตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 และทำให้ถูกสั่งระงับการแข่งขันในเกมที่ต้องเจอกับฟอนตาเล่ในวันที่ 6 กรกฎาคมหรือว่าวันพุธที่จะถึงนี้พรุ่งนี้นี่เองนะครับก็เป็นผลทำให้นัดนี้ต้องเลื่อนครับโอนิคิเองก็มีเวลาที่จะฝึกซ้อมมีเวลาที่จะติวแท็กติกกันเพิ่มขึ้นน่าจะเป็นเรื่องดีกับฟอนตาเล่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเริ่มเป๋ครับเริ่มตั้งตัวไม่ได้ถ้าเป็นไม้ก็กำลังเซครับตอนนี้ยังไม่ล้มแต่กำลังเซการเลื่อนการแข่งขันในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับโทรุโอนิกิและก็สำหรับฟอนตาเล่เองที่ต้องปรับต้องจูนทีมกันหน่อยแหละครับ มาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของโจนาธานเข็มดีเซนเตอร์ตัวทุ่มเทของทีมชาติไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่า BG ปทุมกำลังเดินหน้าคว้าตัวเขาเข้ามาเสริมทัพอีกรายนะครับแต่ BG ก็ต้องอกหักช้ำใจไปเมื่อ OB โอเดนเช่ทีมในศึกซูเปอร์ลีกเดนมาร์กได้ประกาศปล่อยโจนาธานเข็มดีไปอยู่กับเนสเวตโบคับทีมในดิวิชั่น 1 โดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลเหตุผลของการปล่อยยืมตัวครั้งนี้นะครับเป็นเพราะว่าโจนาธานเข็มดีไม่สามารถสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่โอเดนเช่ได้ทำให้ตกเป็นข่าวอยู่แป๊บหนึ่งครับว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายมาเล่นในศึกลีโอไทยลีกแต่ล่าสุดโจนาธานเองก็ยังท้าแข้งอยู่ในยุโรปต่อไปหลังย้ายซบเนสเฟิร์กโบคลับในทีมดิวิชั่น 1 ของเดนมาร์กเพื่อที่จะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไป BG ก็ต้องอกหักช้ำใจไปนะครับเมื่อโจนาธานยังไม่มาไทยลีกดีแล้วครับที่ยังไม่มาเพราะถ้ามาคุณก็จะเป็นเพียงแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่งแต่ถ้าคุณเล่นอยู่ในลีกยุโรปคุณก็จะเป็นผู้เล่นต่างชาติคนหนึ่งที่มีคุณภาพเลย สำหรับโจนาธานนะครับได้เซ็นสัญญาขึ้นทีมชุดใหญ่ของ OB โอเดนเช่ทีมลีกสูงสุดประเทศเดนมาร์กโดยสัญญา 2 ปีตั้งแต่ปี 2021 ที่ผ่านมาและเพิ่งช่วยทีมชาติไทยU23 คว้ารองแชมป์ซีเกม 2021 ที่เวียดนามและต่อเนื่องถึงการเป็นตัวหลักในชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบย์แต่น่าเสียดายที่รายการใหญ่แบบนี้ไม่สามารถช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับทีมชาติไทยตกรอบแรกในศึกชิงแชมป์เอเชีย นี่ก็เป็นเรื่องราวของโจนาธานเข็มดีนะครับที่ยืนยันแบบแน่นอนแล้วครับว่าไม่กลับไทยลีกแน่นอนนะครับก็ยินดีกับเจ้าตัวด้วยที่ย้ายไปร่วมทีมใหม่น่าจะมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นแหละครับโอเคครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากชอบการอัปเดตข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตคลิปหน้ามาทุกวันแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ